ดิฉันนางสาวแววดาวฟอพิมายครูกศน.ตำบลพะเนา ขอรายงานผลการดำเนินงาน ไตรมาส 1 2 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 มีดังนี้ค่ะ รับผิดชอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 9 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 31 คน รวมทั้งสิ้น 40 คน ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค 100% ร้อยละของผู้เข้าสอบเอเน็ต 85.71% ค่ะ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลพะเนา เดิมตั้งอยู่ณ วัดบ้านมะเริงใหญ่ หมู่ 7 อาศัยอยู่ศาลาอเนกประสงค์ วัดบ้านมะเริงใหญ่ และปัจจุบันกศน.ตำบลพะเนา มีสถานที่ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพะเนา ดำเนินการเรียนการสอนเมื่อภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2545 โดยรับการประกาศจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนชุมชนตำบลพะเนา เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2542 และทำพิธีเปิดป้าย กศน.ตำบลเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2552 โดยมีนายวัชรพลโตมรศักดิ์ สส.จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานพิธีเปิด ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ได้มีการดำเนินการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน กศน.ตำบลพะเนา มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนโดยทั่วไป ร่วมให้ข้อมูล เช่น แผนการใช้จ่ายงบประมาณ การจัดทำแผนจุลภาค Micro Planning ซึ่งมีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น โดยใช้กระบวนการวิเคราะห์สภาพขององค์กร ณ ปัจจุบันเพื่อค้นหาจุดแข็ง จุดด้อย โอกาสและอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับทั้งภายในและภายนอก เพื่อนำไปวิเคราะห์และหาวิธีพัฒนา หรือแก้ไขปัญหาที่เป็นอยู่ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการรายงานการปฏิบัติงาน ผ่านระบบ DMIS ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน โครงการการอบรม ส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต ชีวีมีสุข รุ่นที่ 1 ณ กศน.อำเภอเมืองนครราชสีมา 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กลุ่มเป้าหมายจำนวน 2 คน โครงการอบรมให้ความรู้ การป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตโนด ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองนครราชสีมา 3. การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมายจำนวน 3 คน โครงการโคกหนองนาโมเดล ณ กศน.อำเภอเมืองนครราชสีมา โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ กลุ่มเป้าหมาย จำนวน 6 คน หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ณ บ้านยองแยงหมู่ 8 ตำบลพะเนา โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ กลุ่มเป้าหมาย จำนวน 1 คน หลักสูตรการทอเสื่อจันทบูรณ์ ณ ตำบลโคกสูง งบรายจ่ายอื่น โครงการการจัดและส่งเสริม การจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะ ทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ จำนวน 20 คน ณ บ้านคอนอินหมู่ 4 ตำบลพะเนา งบพัฒนาผู้เรียน โครงการค่ายพัฒนาวิชาการ วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาทักษะการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 9 คน ณ กศน.ตำบลโพกลาง โครงการค่ายพัฒนาวิชาการ วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาทักษะการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 31 คน ณ กศน.ตำบลโพกลาง จำนวนผู้บริการการศึกษาตามอัธยาศัย สรุปผลการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านประจำเดือน บ้านคอนอินหมู่ 4 จำนวน 30 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์จำนวน 100 คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน 30 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 160 คน จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ แหล่งเรียนรู้ บ้านมะเริงใหญ่หมู่ 7 ตำบลพะเนา จำนวน 30 คน กิจกรรมส่งเสริมเรียนรู้ผู้สูงอายุ บ้านคอนอินหมู่ 4 จำนวน 30 คน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ การใช้แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ณ เว็บไซต์ Facebook กศน.ตำบลพะเนา ห้องเรียนออนไลน์ กศน.ตำบลพะเนา จำนวน 100 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จิตอาสา กศน.จำนวน 40 คน รวมทั้งสิ้น 200 คน ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการการพัฒนาแผนเพื่อพิจารณาร่างแผนการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลพะเนา ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้ร่วมเดินรณรงค์เลือกตั้งสภาสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพะเนา และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะเนา ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพะเนา นำข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้กักตัว บ้านพุซา หมู่ 2 และบ้านคอนอินหมู่ 4 ตำบลพะเนา ได้ร่วมทำบุญทอดกฐิน บ้านมะเริงใหญ่หมู่ 7 และบ้านมะเริงน้อยหมู่ 1 ตำบลพะเนา นโยบายเร่งด่วนหรืออื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้ประสานงานการจัดกิจกรรมโครงการในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ได้เป็นคณะทำงานประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ได้ประสานงานจัดกิจกรรมโครงการค่ายพัฒนาความรู้ด้านสารสนเทศ ICT รุ่นที่ 1 ณ กองพันทหารช่างที่ 201 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์